เปิดมานี่คือมันแยงตามากเลยผมตอนเนี้ยคือแบบ อุ้ยเทอร์โบมันเงาแบบวิงวิงอันนี้คือ
อันนี้เป็นชุดโครเมียมนะครับ
แล้วออกตัว60ฟุตเท่าไหร่เบ้
1.9 ครับเป็นช่วงล่างยังมีโช้คคู่เดียวครับ
1.9 อ๋ออันนี้คือช่วงล่าง
ยังไม่มีค้ำ A-arm อะไรครับคาร์บอนครับ
สีใหม่ทั้งคัน
ครับ
เอาเป็นสีแบบประมาณนี้เนาะสีอะไรเล็งๆไว้สีอะไรเบ้
ครับ สีแดงส้มครับ
แดงส้ม แดงส้มหลอนเลยนะพี่
W ตัวนึงมันจะหนักไปครับ
อ๋อทำไมอีกตัวพี่ไม่ไปใส่ให้แฟนนั่ง
ยังไม่มีแฟนครับ
สวัสดีครับผมนุกสังคมรถซิ่งครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ EP ต่อไปนะก็คือ L200 สีเทานะคันนี้เห็นแบบทรงประมาณนี้สวยงามมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของเข้ามาแนะนำตัวก่อนโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อเจครับ
พี่เจเนาะ
ครับผม
พี่เจเป็นเจ้าของรถ L200
L200 ครับหัวเดียวครับ
คันนี้เป็น step ยังไงครับใช้งาน
เป็นรถแข่งครับใช้งานนิดหน่อยครับ
เป็นรถ เป็นรถแข่งใช้งานนิดหน่อยใช้งานนิดหน่อยนี่คืออะไร
<laughs>
<laughs> คันนี้ก็จะเป็นรถแข่งเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เจครับไปรีวิวแล้วก่อนจะไปรีวิวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราไปรีวิว L200 คันสีเทานี้กันเลยครับผมไปเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในอู่แล้วครับแล้วก็อยู่ข้างหน้าเครื่องของรถ L200 สีเทาคันนี้นะเดี๋ยวเราจะให้พี่เจนะครับเป็นคนรีวิวเครื่องคันนี้นะครับให้พี่เจเป็นคนเปิดแล้วกันนะผมไม่อยากเปิดนะดีไหมครับ
ครับผม
ดีเนาะ
ครับดีครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เจเปิดนะ เห็นแล้วข้างในเริ่มเห็นแล้ว นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นลูกมือของเขานะครับในการเปิด แค่ฝากระโปรงต้องมีลูกมือนะทุกคน โห เปิดมานี่คือมัน ระยิบระยับมากเลยผมขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะ โอเคครับตอนนี้เราจะให้พี่เจอธิบายว่าทำอะไรลงไปบ้างเนาะอันนี้คือทำที่อู่ช่างตองเลยเนาะเพราะเราอยู่
ครับ ทำที่ครับผมทำที่อู่ช่างต๋องครับ
เปิดมานี่คือมันแยงตามากเลยผมตอนเนี้ยคือแบบ อุ้ยเทอร์โบมันเงาแบบวิงวิงอันนี้คือ
นี่เป็นชุดโครเมียมนะครับ
อ๋อไปชุบมาอันนี้โบอะไรพี่
โบเป็น TF08 ครับ
TF08 นะเป็นโบใหญ่เนาะ
ครับโบใหญ่ครับ
โบใหญ่อันนี้คือตอนแรกมามันไม่ใช่สีนี้เนาะ
สีนี้ครับไปชุบโครเมียมครับ
อ๋อตัวนี้เป็นชุบโครเมียมมาประมาณเท่าไหร่ครับราคาถ้าชุบเนี่ย
ครับผม ชุบประมาณพันกว่าครับ
พันกว่าเนาะ ชุบที่ไหนอะพี่
ชุบที่แถวๆสะพานนวรัตน์ครับเชียงใหม่ครับ
สภาววัดเชียงใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอะไรพี่
เป็น 4d56 ครับ
CD56 เนาะ
เครื่อง 2.5 เทอร์โบครับ
ครับผมแล้วก็ปั๊ม
ปั๊มเป็นของพงศักดิ์ดีเซลครับ
พงศักดิ์ดีเซลแล้วหัวฉีดนะพี่
หัวฉีดมาพร้อมชุดปั๊มเลยครับ
อ๋อเป็นเซตเลย
ครับของพงศักดิ์ดีเซลครับ
อันนี้เซตนี้พอจะบอกราคาได้ไหมพี่
เอาเป็นความลับแล้วกันครับ
เอาเป็นความลับแล้วกันนะคน
เมียไม่รู้เปล่า
โอ้3 2 1
ตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำ
หม้อน้ำอลูมิเนียมครับ
มาดูมันดูเหมือนไซส์เล็กกันนะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะให้ช่างต๋องเข้ามาอธิบายด้วยนะเพราะว่า พี่ต๋องก็เป็นคนทำเนาะเราก็ให้พี่ต๋องขออนุญาตพี่ต๋องครับสวัสดีครับผม
นะครับ
เจอพี่ต๋องอีก EP นึงแล้วตอนนี้เราก็ขอช่างต๋องมาอธิบายเรื่องเครื่องด้วยนะครับตอนนี้ข้างในทำอะไรมาบ้างครับโอ้โห ช่างต๋องทำอะไรไปบ้างครับตอนนี้
ก็ step เดียวกันครับลูกไซส์100เหมือนกันครับ
เหมือนคัน L200 สีแดงคันนั้นเนาะ
ครับแต่คันนี้มีก้านซิ่งครับ
อ๋อก้านซิ่งด้วย
ครับมีแคมด้วยครับ
อันนี้คือเอาง่ายๆคือเครื่องนี้คือเต็ม
เต็มครับ
คือเต็มแล้วไปสุดได้อีกไหมครับหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็รอถามพวกพี่ๆกันอยู่ครับว่าขยับตรงไหนได้บ้าง
คือไล่รถให้มันนั่นก่อนเนาะโอเคครับตัวนี้ก็จะเป็น มาดูข้างในนี่มาดูข้างในนี่ตัวนี้ก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะชุบโครเมียมเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็เป็นโอเล่ปั๊มน้ำนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นแบบชุบโครเมียมเหมือนกันเลยที่เดียวกันใช่ไหมพี่เจ
ครับผม
ที่เดียวกันเล่นราคาเหมือนกันไหมหรือว่า
ราคาใกล้ๆเคียงกันครับถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่จะแพงกว่าครับ
แต่ถ้าเป็นเหล็กก็จะถูกกว่า
ครับผม
มันทำง่ายกว่าเนาะ
ครับ
สำหรับใครที่อยากทำอะไรยังไงเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลดูเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้คืออะไรพี่สีน้ำเงินอ่ะ ตัวนี้เป็น cooler น้ำมันเครื่องเนาะเห็นดูเนาะมันก็จะออกสีน้ำเงินข้างในหน่อยเดี๋ยวผมจะไป insert ให้ดูแล้วกันเนาะ cooler น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็เป็นรถป้ายแดงเหมือนกันแล้วนะครับผมโอ้นี่ซื้อรถใหม่ตลอดเลยนี่ก็เป็นอินเตอร์เนาะ เป็นอินเตอร์ใหญ่ด้วย อินเตอร์นี่ไซส์เดียวกับคันสีแดงเลยไหมครับ
คันนี้ไซส์ใหญ่กว่าครับ
อ๋อคันนี้ไซส์ใหญ่กว่าทำไมเราต้องทำใหญ่กว่าพี่ต๋อง
ใหญ่กว่า ก็ยิ่งใหญ่ก็น่าจะยิ่งเย็นนะครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งเย็นนะครับผมอันนี้พี่เจเคยลองขับไหม
เคยลองขับครับ
เคยขับใช้งานแถวบ้าน
ครับ
เคยแบบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วขับไปไหนครับ
ครับ
ขับไปไหนอ่ะ
ขับไปเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับ
ขับไปเติมน้ำมันเนาะ <laughs> มีอึกอักนิดหน่อย ตัวนี้ใช้บูทเท่าไหร่พี่ต๋อง
เท่ากันครับ40อยู่ครับยังไม่ได้ขยับเพราะว่าลอง60แล้วรถมันลงพื้นไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องลดลงมาดู
อันนี้ก็ยังเป็น40 40อยู่เนาะเป็นเกียร์ตัด
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแล้วก็อันนี้เป็นหม้อเบรก
หม้อลมเบรกครับ
หม้อลมเบรกชั้นครึ่ง อันนี้คือเดิมรถหรือเปล่าหรือว่าไง
ครับผม แต่งเขาแต่งมาครับ
นี่เป็นตัวแต่งมาเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูด้านเรื่องของด้านข้างรถบ้างเนาะ ตัวนี้อู่นี้เขาก็ยังมีการไล่เบาอยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> ยังไม่ได้ทำครับง
อ๋อ
บหมดครับ
มันก็หมดแต่ step อนาคตนี่จะเป็นแบบคาร์บอนไหม
อยากทำสีครับ
อ๋ออยากทำสี
ยังไม่เป็นคาร์บอนครับ
ใหม่ทั้งคัน
ครับ
เอาเป็นสีแบบประมาณนี้เนาะสีอะไรเล็งๆไว้สีอะไรเบ๊
ครับ สีแดงส้มครับ
แดงส้ม แดงส้มหลอนเลยนะพี่
W
ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออะไรพี่ล้อเดฟเนาะ
ครับ ล้อเดฟครับของอู่ช่างต๋องครับ
อ๋อช่างต๋องที่ EP ที่แล้วที่บอกว่าอู่ช่างต๋องต้องเน้นที่สีส้มถามช่างต๋องดิทำไมต้องเป็นสีส้มครับ
อ๋อยังไม่มีตังค์ทำสีครับ ซื้อมายังไงก็อย่างนั้น
เอาอันนี้ซื้อมาก็เป็นสีส้มอย่างนี้เลย
ครับผม
ชอบสีส้มเพราะว่าอันระแวง
อ๋อส้มเหรออ๋อส้มอันนี้ส้มรถจะเป็นสีแดงอนาคตถ้าแดงปุ๊บหลอนเลย
แดงหลอน ระแวงแดงหลอน อ่า ครับ โอ้โหลงได้
เรื่องเบรกอะไรเงี้ยพี่
อันนี้เป็นเบ เออ
ตอนนี้เป็นเบรกอะไรพี่
เบรกเดิมอยู่ครับ
เบรกเดิมเนาะ
เบรกเดิมครับ
เบรกเดิมนี่มันเบรกได้ป่ะพี่
ก็พอได้อยู่ครับเพราะว่าระยะเบรกแถวๆ ภาคเหนือนี่ ระยะมันไกลอยู่ครับ
แล้วข้างในนี้ใส่อะแดปเตอร์
ครับอะแดปเตอร์ครับ
อันนี้ทำไมเราต้องใส่อะแดปเตอร์พี่
เพราะว่าเดิมมันเป็นหกรูครับ
อ๋อ6รูเพื่อที่จะใส่ตัวล้อเดฟนี้ได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าตอนแรกมันเป็นเขากวางใช่ไหมพี่
อ๋ออันนี้ไปสนามมาครับ
อ๋อเพิ่งไปสนามโอ้อันนี้เป็นจาก EP ที่แล้วเลยนะทุกคนไปสนามมาก็ยังไม่ได้ถอดคือเหมือนเราแบบ มาจากนู่นแล้วก็มาจอดนี่เลย
ครับครับ
ไม่ไปจอดบ้านตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวแฟนรู้ป่ะ
เดี๋ยวแฟนรู้ราคารถ ก็ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะท่อ
นี่ท่อครับ
อันนี้เราลงตรงนี้ทำไมไม่ลงหน้าเพลาเว้ย
ท่อ มันจะยาวไปครับ
อ๋อมันจะยาวไปแล้วเรื่องสมรรถภาพ
แล้วมัน
ดูสั้นมันไวกว่า
คือถ้าท่อมันสั้นมันจะมาไวกว่าอย่างนี้ใช่ไหมโอเคตรงนี้กระจกนี้
โทรศัพท์บอก
นี่เป็นกระจกเดิมครับผม
ทำไมไม่เป็น ไม่เป็น step แบบคลับ square อะไรเงี้ยพี่
ตอนนี้งบหมดเลยครับ
โอ้โหเครื่องทำตั้งเยอะพี่เปลี่ยนกระจกแค่นี้โอ้โหตัวนี้ก็เป็นกระจกเดิมเนาะ
ไม่มีเลย <laughs> ครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็เพิ่มไฟนะเมื่อกี้มันมืดนิดหน่อยสว่างแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้กำลังใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาให้ผมด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในต่อนะให้พี่เจเปิดข้างในแล้วอธิบายข้างในว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง พี่เจก็จะอาจจะแบบรกๆนิดหน่อยนะ มาดูข้างในนะทุกคน ข้างในมีอะไรบ้างพี่
ข้างในจะมีเบาะ
อุ้ยนี่เบาะมันเลื่อนได้ไหมพี่
เป็น เลื่อนได้ครับ
ตัวนี้เป็นเบาะอะไรพี่
เบาะของมิเลตครับ
billet อันนี้เป็นผ้ามันเลยไหมพี่
ครับพร้อมผ้าครับ
โอ้นี่ดูแบบอุ้ยผ้ามันนุ่มมากเลยข้างในนี่ก็เป็นเหมือนเคอร์กี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้นี่เป็นราคาเท่าไหร่อะชุดนี้
ทั้งหมดรวมผ้าประมาณ8,000ครับ
รวมผ้า 8,000 นะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็ทักไปได้เนาะ
ครับ
ถามได้เนาะทำไมไม่ซื้อคู่เลยพี่
เพราะว่ารถแข่งเขาใช้ตัวเดียวครับ
อ๋
ใส่อีกตัวนึงมันจะหนักไปครับ
อทำไมอีกตัวพี่ไม่ไปใส่ให้แฟนนั่ง
ยังไม่มีแฟนครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเฟซไว้ใต้หลังคลิปเนาะท้ายคลิปว่าใครสนใจพี่เจก็ทักไปหาเจได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพวงมาลัย
อะไรเป็นของ
นาดี้
นาดี้ครับ
อันนี้โอ้อันนี้เป็นไซส์นี้เลยเนาะแล้วไมค์นี่ก็คือคอนโซลเดิม
ไม่ใช้ไม่ได้ครับ
ไมค์ใช้ไม่ได้เหรอพี่
ครับเพราะเปลี่ยนเกียร์มาครับ
อ๋อแล้วจะเวลาจะออกรถออกอะไรออกรอบยังไงนี่คือใช้ความรู้
ก็ฟังเสียงเอาครับ
สึกล้วนๆเลย
ครับ
โหนี่มันคือนักรบของจริงเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นวัดบูธแล้วก็นี่เป็นอะไรพี่
ไอ้ตัวนั้นเป็นสวิตช์ burn ครับ
สวิตช์ burn พี่ burn เป็นไหม
เป็น <laughs> ไม่เป็นครับ
<laughs> ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ burn เนาะเราก็เปิดหลายคนอาจสงสัยว่าสวิตช์ burn ใช้งานยังไงใช้งานนะพี่ถ้าสมมติทางซ้ายนี่เราไปทางไหนนะซ้ายไป
ซ้ายก็เลี้ยวซ้ายครับซ้ายอยู่ฝั่งนี้ครับ
ถ้าขวาล่ะ
ขวาทางนี้ครับ
ได้โอเคเรื่องสวิตช์ burn ก็ไปศึกษากันเองแล้วกันพี่เจไม่บอกเรานะเกียร์อันนี้เกียร์อะไรพี่
เป็นเกียร์ของไททันครับคันนี้
เกียร์ไททันเหมือนกันเหมือนคัน
ครับ
L200 สีแดงเลย
ครับผมเกียร์ไททัน
เป็น step เดียวกันเลย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอันนี้กระปุกเกียร์ก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ทุกคนมาดูใกล้ๆนี่ สังเกตได้เลยคราวที่แล้วที่ไปสนามถ้วยยังอยู่ข้างในเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่
ครับ
อันนี้เป็นถ้วยอะไรพี่
อันนี้ลงสนามครั้งแรกสนามลำปางครับ
อันนี้สนามแรก run แรกเลยใช่ไหมพี่
เป็นงานใช่ครับเป็นงาน lenso ครับ
อ๋อนี่เป็น run แรกปุ๊บก็ได้ถ้วยเลย
ครับ
อันนี้วิ่งเท่าไหร่นะแม่
วิ่ง 8.6 ครับ201ครับ
201 8.6 นะอันนี้อู้อันนี้ขนาดแค่ run แรกนะพี่
ครับ
แล้วออกตัว60ฟุตเท่าไหร่พี่
1.9 ครับเป็นช่วงล่างยังมีโช้คคู่เดียวครับ
1.9 อ๋ออันนี้คือช่วงล่าง
ยังไม่มีค้ำ A-arm อะไรครับ
อ๋อก็คือ step เดียวกับคันสีแดงเลย
ครับผม
ถ้าเมื่อกี้เล่นมุกแล้ว 1.9 Blue Power นี่ฮาเลยนะครับ
<laughs> นี่เป็นล้อเขากวาง KC ครับ
อันนี้เป็นเขากวาง KC
18ครับ
18เนาะอันนี้อะแดปเตอร์เท่าไหร่เพ่
นิ้วเดียวครับ
นิ้วเดียวแต่เป็น6 ออก 5ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมต้องใช้ตัวนี้
เพราะว่าเดิมมันเป็น6รูครับ
ครับคือชอบส่วนตัวเนาะ
ครับ
ชอบลายนี้ส่วนตัว ตัวนี้ได้เท่าไหร่พี่พอจะบอกได้ไหม
ตัวนี้ได้มือสองมาราคา
มือสองหรือมือหนึ่งพี่
มือสองครับประมาณหมื่นกว่า
แล้วถ้ามือหนึ่งเท่าไหร่นะ
มือหนึ่ง20,000 กว่าครับ
20,000 กว่ารวมยางไหมพี่
ยังไม่รวมครับ
ช่วงล่างนี่ยังไงนะพี่
ช่วงล่างยังเป็นโช้คคู่เดียวครับ
อ๋อช่วงล่างโช้คคู่เดียว
ครับ
แล้วก็พวก A-arm นี่มีไหม
ไม่มีครับยังไม่ทำครับ
ไม่มีเลยเนาะ อ๋อเวลาออกตัว
เพราะว่าสนามนั้นแรกลองไปก่อนครับ
อ๋อลองเวลาประมาณนี้ไซส์นี้ประมาณนี้เวลาเท่าไหร่เนาะ
ครับครับครับ ครับ
เรามาดูใกล้ๆตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำมันอันนี้เดี๋ยวให้พี่เจไปอธิบายระบบน้ำมันผมไม่รู้เนาะตัวนี้เป็นระบบน้ำมันนี่คืออะไรยังไงพี่
น้ำมันเป็นอันนี้เป็นถังน้ำมันครับ
อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันเนาะระบบน้ำมัน
ครับครับ
นี่คือชุดนี้นี่คือมาทั้งชุดเลยไหมพี่
อ๋อระบบน้ำมันนี่แยกกับถังอีกทีครับ
อ๋อแต่ถังนี่คือเราซื้อแยก
ครับ
อ๋อตัวนี้ช่างตองนี่คือระบบน้ำมันนี่คือยังไงพี่
ครับก็ step เหมือนกันครับปั๊มติ๊กแรงดัน2ตัวครับมิโกเลตถัง A
อ๋อแต่คือของช่างตองนี่คือเอาไว้ข้างในข้างคนขับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่คือตัวนี้คือมันเน้นสวยงามใช่ไหม
ครับเน้นสวยงาม
คืออยากได้ทรงประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อทำไมต้องไว้ตรงกลางพี่ไม่ไว้ตรงนั้นน่ะ
balance น้ำหนัก
balance น้ำหนัก
อ๋อแบบสำหรับคนสงสัยนะทำไมต้องไว้ตรงนี้นะคือไว้ balance น้ำหนักนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างกล้องมุดลงไปดูครับว่าข้างล่างเป็นยังไงนะครับผม <coughs> โอเคแล้วเดี๋ยวผมถือไฟให้แล้วกันเนาะช่างกล้องผมจะได้มุดลงไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงล่างเนาะอันนี้ step โหลดกล่องโหลดยังไงพี่
เป็น top load 2 นิ้ว
ก๊อปโหลด2 นิ้วเนาะแล้วก็ดันแหนบ
แล้วก็
คือกล่องโหลด2 นิ้ว
ครับ
แล้วก็ชักแหนบ ดันแหนบไหม
ใช่ครับ
ครับคะแนน2แผ่น
ดันแหนบ2 แผ่น
ครับจานเน็บ2 แผ่น
ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็แบตอันนี้แบตก็ไว้ตรงนั้นเลย
ครับ ครับ
โอเคครับประมาณรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้
ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้คือ run แรกก็คือได้ถ้วยมาแล้ว
ครับ
run ต่อไปนี้บอกเลยว่าก็ต้องถ้วยแน่นอน
ก็ต้องดูกันอีกทีครับ
สนามหน้าพี่จะไปลงที่ไหนต่อฮะ
รู้สึกว่าเป็นสนามลำปางครับประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกาครับ
สิ้นเดือนพฤศจิกา
ครับผม
จะไปลงอีกร้านนะสำหรับใครที่เป็น FC คันนี้หรือว่าอยากจะดูเวลาหรือว่าอยากดูการพัฒนาของคันนี้มีเฟซบุ๊กไหมพี่เฟซบุ๊กของ
Facebook ชื่อเจนัทพลครับ
เจณัฐพลนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ โอเคครับเราก็ขึ้นเฟซเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะถามว่าทำไมถึงชอบปั้มสายหรืออะไรยังไงถึงมาทำรถปั้มสายแต่งอย่างนี้ครับ
ก็รถปั้มสายนะครับ มันเป็นรถเก่าที่เขาทิ้งแล้วนะครับ เราก็เอากลับมาทำใหม่ บางคันก็เป็นของรถของพ่อแม่อะไรเงี้ยครับ ก็เก็บเอามาหรือว่าบางคนก็อยากได้แต่เด็กๆครับ ก็อยากได้มาก็นะครับ ก็สร้างฝันของตัวเองครับ
สร้างฝันวัยเด็กเนาะ
ครับผม
มรดกพ่อ
ครับ
ก็คือสามารถทำแรงได้สวยงามได้
ครับผม
คืองบไม่สูงเท่ากับรถรุ่นใหม่ๆดีกว่า
ครับมีความสุขครับทางจิตใจ
ชอบใครชอบมันเนาะเป็นสังคมรถซิ่งจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ มีใจก็ไปต่อครับ
มีใจไปต่อ <laughs> มีกลุ่มมีเพจอะไรไหม
อ๋อมีอยู่ในกลุ่มปั้มสายนครลำพูนครับ ครับที่แอดมินใส่มาครับ
ครับผมฝากติดตามกลุ่มด้วยครับมีทั้งเพจมีทั้งกลุ่มเนาะสำหรับใครที่ชอบปั้มสายโดยเฉพาะลำพูนก็เป็นเมืองที่แบบบอกเลยว่าปั้มสายก็เยอะเหมือนกันรถซิ่งก็เยอะรถรุ่นใหม่อะไรก็มีหมดนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไรต่อ EP หน้ารอชมครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตมอบโล่คืนแล้วครับผมเดี๋ยวเข้าไปนอนในรถอีกที โอเคครับผมประมาณนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ